สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ต้าแมคโครสเมือง Excavator นะครับผม คลิปนี้ก็ลงจากรถแล้วครับพี่น้องนะครับ มาพาชมด้านนอกด้างนะครับเดี๋ยวจะไม่จุใจเนาะ กับร้อยสี่ครับ SuperXM บูมยาวสิบสองเมตรนะครับ ตักขี้เลนนะพี่น้องนะครับงานเพิ่มครับงานเพิ่มนะครับ กับอาจารย์เดียวนะครับน้องก็มาดูหน้างานแล้วครับเมื่อกี้เนี่ย นะครับลูกค้าขอขยายเพิ่มนะครับเนาะเพิ่มออกมาเป็นห้าเมตรนะครับเนี่ย นะครับขอเพิ่มอีกมาอีกห้าเมตรก็ต้องตอนเลนทิ้งอีกครับพี่น้องนะครับ งานเพิ่มพี่น้อง อยู่กับอาจารย์เดียวครับ ว่าจะไม่ได้เล่นขี้แล้วเล่นขี้อีกแล้ววันนี้นะครับ นี่ ใช้โหมด H นะครับ H สิงคโปร์นะครับ ความไวความเร็วก็ยังเหมือนเดิมนะพี่น้อง ตักขี้ทั้งวันเลยครับวันนี้นะครับน่าจะถึงห้าโมงเย็นแล้วเลนอย่างเยอะครับพี่น้อง นี่ลงมาดูใหญ่ ใหญ่เลยครับพี่น้องลงมาข้างล่างเนี่ย เพื่อให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ เล่นขี้เดี๋ยวดูหลายหลายมุมครับพี่น้อง มุมนี้ครับอ่ะเนี่ย นี่ ชัดเจนเลยบัดเนี่ย เล่นขี้ครับอาจารย์เดียว ไอ้เล่นทั้งวันเลยวันนี้ ก่อนที่เราจะไปครับคลิปสุดท้ายของวันนี้นะพี่น้องนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามหน้างานไปเรื่อยๆเนาะ นะครับอยู่ตรงไหนก็ถึงครับพี่น้องบูมยาวเนี่ย ได้เปรียบครับได้เปรียบได้เปรียบช่วงชกนะครับ ดูลีมือฝีมือการขับของอาจารย์เดียวนะครับ เมื่อกี้ก็สอบถามไปแล้ว ว่าระหว่างรถพิควรนะครับซานี่บูมยาวกับคันนี้ชอบคันไหน อาจารย์เดียวว่าชอบคันนี้ครับคันนั้น control เบาแต่ว่าคันนี้จุใจมันกว่านะครับ เล่นขี้ครับ จัดไปครับอาจารย์ เดี๋ยวน้องไปเอาน้ำมันเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวต้องเติมน้ำมันอีกน้ำมันจะหมดแล้วนะครับ ประหยัดขึ้นกว่าเดิมเพิ่มเติมก็ได้งานนะครับ โอ้ ยืดสุดเลยวะเนี่ย สวยนะครับเปลี่ยนเป็นมุมยาวเนี่ย ต้องตอนเลนออกไปเนาะไปไว้ฝั่งโน้นแล้วขยายไปอีกห้าเมตรนะครับ ก็ต้องไปเอาดินฝั่งโน้นละมาอีกนะครับดินไม่พอแล้วนะครับ จากตอนแรกก็เสร็จแล้วนะครับพี่น้องนะครับลูกค้าขอเพิ่มนะครับ ขอเพิ่มไปอีกห้าเมตรนะครับ งานถมที่ครับพี่น้องใช้ไมโครเอาเนาะนะครับงานคลองเนี่ยถมคลองนะครับพี่น้องทำที่ เยอะครับเลน ไม่ต้องห่วง เลนนี่เยอะเลย เสียงเครื่องเสียงอะไรก็เงียบลงนะครับจากโหมด H เนาะ เมื่อก่อน H ฮ่องกงตอนนี้เป็น H สิงคโปร์ไปแล้วนะครับ โอ้เล่นแรงอาจารย์กระเด็นถึงหน้ารถแล้วเนี่ย เปะตุ่มเปะ ขี้ทั้งนั้นครับพี่น้อง เปลี่ยนมุมครับจะได้เห็นจุใจกันครับพี่น้องนะครับนี่นั่งขาไขว่ห้างแล้ว วันนี้ก็ขโมยข้าวอาจารย์เดียวกินเหมือนเดิมครับพี่น้องไม่ได้เอาข้าวมานะครับ โอ้ เนี่ยครับห่างจากที่ตรงที่ผมยืนอีกไปอีกห้าเมตรนะครับ อืม สวยเลย โอ้ พอได้ตักกันแล้วเนี่ย ต้องขออนุญาตเนาะปิดหน้าปิดตาก่อนพี่น้อง โอ้ เป๊ะตุ่มเป๊ะ น่าจะมาประมาณสองสามชั่วโมงนะพี่น้องเสร็จ ตามจริงคือมันเสร็จไปแล้วนะครับงานนะครับงานเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเขาขอเพิ่มเนาะลูกค้าขอเพิ่มขยายมาเพิ่มอีกนะครับก็เลยต้องจัดให้ครับพี่น้อง ลงตัวหมดทุกอย่างครับบูมยาวคันนี้นะครับสวย นะพี่น้องสวยมากสวยมาก เดี๋ยวต้องเอาสติ๊กเกอร์ใต้ไมโครสเมิงไว้ติดไม้แล้วครับจางแล้วนะครับ รถคู่บุญนะครับของอาจารย์เดียว โอ้ยังยังยังลึกจานยังลึกยังลึก ตรงนี้จะแข็งนะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นพื้นแข็งนะครับจะเยอะกับตรงนี้นะครับพี่น้อง อ้าว งานถมที่ครับงานถมที่นะครับ จัดไป เริ่มมีเสียงแล้วครับจาระบีเริ่มหมดแล้ว อัดบ่อยครับบูมยาว นี่เริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วตรงโคนบูมครับพี่น้อง เริ่มได้ยินเสียงแล้วนะครับ จากที่เคยอัดครั้งเดียวเนาะวันหนึ่งอาจารย์เดียวต้องอัดสองครั้งนะครับเดี๋ยวนี้ เห็นอาจารย์เดียวบอกนะครับเริ่มมีเสียงแล้ว สวยๆครับเจ้าแรกครับเจ้าแรกแถวนี้เนาะนะครับน่าจะเป็นเจ้าเดียวเลยที่ใช้บูมยาวครับพี่น้อง เปลี่ยนมาในงานเยอะเลยนะครับ เยอะกว่าแขนสั้นอีกนะพี่น้อง ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์ลูกค้าเนาะนะครับเอาลูกค้าเป็นที่หนึ่งนะครับ เปลี่ยนบูมยาวมาก็ตอบโจทย์ลูกค้าเยอะนะครับคันนี้ ตั้งแต่เปลี่ยนเป็นบูมยาวมารถยังไม่ได้หยุดทีครับพี่น้องนะครับงานเนี่ย หลายฟาร์มครับ ต้องลุยทั้งงานปาล์มงานนากุ้งครับลุยกันต่อนะอาจารย์เดียว คนเดียวครับ เดี๋ยวยาวไปอาจารย์ ดูความไวครับแม้กระทั่งใช้โหมด S นะครับ โหมดตัว H นะโหมดช้านะเนี่ยรถก็ยังเร็วเหมือนเดิมครับ น่าจะมีการปรับจูนนะครับ ความไวความเร็วก็ยังเหมือนเดิมครับพี่น้องนะครับ วันนี้น่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้วครับพี่น้องคือตักขี้อย่างเดียวเนาะนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับ ตักจะช้าหน่อยพี่น้องแต่ว่าก็ได้เปรียบตรงที่ว่ายาวนะไม่ต้องตอนไปเพิ่มนะครับ นะครับตักอาจจะได้น้อยแต่ว่าได้ช่วงเนาะได้ไกลนะครับ ไม่ต้องตอนเพิ่มนะครับยืนตรงนั้นก็ถึงเลยนะครับนู่น เอาไว้ไกลได้เลยนะครับ เริ่มติดแล้ว มีแต่ขี้เลนนะพี่น้องเนี่ยตรงนี้ขี้เลนหมดเลยโน่น โน่นมันเริ่มโยนแล้วมาสายสายเริ่มเริ่มสไลด์แล้วเนี่ยนะ ขี้เลนทั้งนั้นเนี่ย โอ้ แข็งครับ ตรงนั้นแข็ง เดี๋ยวหน้าที่นี้ก็ต้องปล่อยอาจารย์เดี่ยวลุยโซโล่ไปคนเดียวเนาะอาจารย์ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าแมคโครสเมืองด้วยนะครับผมนะครับกับทีมงานน้องแท็กเตอร์เนาะ ก็เป็นงานตักขี้เลนครับพี่น้องถอยเลนเนาะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับวันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับวันพรุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้ด้วยกับต้าแมคโครสเมืองนะครับเริ่มติดตามทางเพจด้วยนะนะครับเพจต้าแมคโครสเมือง Excavator นะครับหรือจะเป็นช่องทาง TikTok ต้าแมคโครสเมืองนะครับ เข้าไปให้กำลังใจทีมงานได้เลยนะครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมนะครับผมฝากไว้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมกับคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ